เช็คด่วน โอนเงินแล้ว เจ็ดร้อย บาท ผู้ถือบัตรคนจนซื้อสินค้าได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะรับเราชนะงวดที่ หก แล้วนะคะ วันนี้นะคะ สิบสอง มีนาคม เงินเยียวยาเราชนะงวด หก จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาทนะคะ จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เพื่อช่วยเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ โดยผู้ถือบัตรนะคะจำนวนเกือบ สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศนะคะ จะได้รับวงเงินดังกล่าวทั้งหมดนะคะ แต่แบ่งเป็น สอง กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มผู้มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ จะได้รับวงเงินเพิ่มเติม หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคน กลุ่มที่สอง มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ จะได้รับวงเงินเพิ่มเติม เจ็ดร้อย บาทนะคะ โดยหลังจากเราชนะโอนเงินเยียวยางวดที่หกแล้วนะคะ ก็จะเหลือการโอนเงินเยียวยาอีกสองงวดนะคะ ได้แก่งวดที่เจ็ดนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ งวดที่แปด คืองวดสุดท้ายนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ นะคะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รูดใช้วงเงินเราชนะได้ที่ไหนบ้างมาดูกันค่ะ วงเงินเราชนะนะคะ จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แบบอัตโนมัติเลยนะคะ คนละ อ่า คิดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ เจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะคะ ทุกวันศุกร์เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งผู้ถือบัตรไม่ต้องลงทะเบียนหรือดำเนินการใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ คือคืออยู่เฉยๆก็ได้วงเงินนะคะ แต่ไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามารถรูดใช้วงเงินดังกล่าวในร้านค้า หรือการบริการที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะ สำหรับร้านค้าและการบริการที่สามารถใช้วงเงินเราชนะรูดซื้อได้มีดังนี้นะคะ ก็คือร้านค้าราคาประหยัดนะคะ คือร้านค้าธงฟ้านั่นเองนะคะ ที่เขามีเครื่องรูด อี ดี ซี นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องรูดบัตรที่ เอ่อ ซึ่งกรณีนี้ใช้โดยเฉพาะบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ และบัตรประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ ส่วนผู้ใช้สิทธิ์เราชนะนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่สามารถรูดใช้ได้นะคะ ทีนี้นะคะ ร้านค้าถุงเงินธงฟ้านะคะ ก็คือร้านค้าที่ลงทะเบียนคนละครึ่งก็สามารถใช้ได้นะคะ ร้านค้าที่ลงทะเบียนเราชนะ ซึ่งมีสิน ซึ่งมีสินค้าและ การบริการหลากหลายกลุ่มนะคะ ดังนี้ก็คือจะใช้ได้ตั้งแต่กลุ่มขนส่งสาธารณะนะคะ อย่างเช่นแท็กซี่ รถตู้โดยสาร รถประจำทางนะคะ รถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ วินมอไซค์นะคะ สามล้อเครื่อง รถตุ๊กๆ อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะ ที่เขาลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของกลุ่มสุขภาพความงามก็ได้นะคะ อย่างเช่นร้านนวดสปาตัดผม ร้านเสริมสวยทำเล็บอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับกลุ่มบริการด้านสุขภาพและการแพทย์นะคะ ก็ได้แก่โรงพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืนเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคลินิกนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ หาหมอฟันอย่างนี้ก็ทำได้นะคะ กลุ่มงานรับเหมาก่อสร้างนะคะ อย่างเช่นทำความสะอาดบ้านนะคะ ได้แก่การงานก่อสร้างขนาดเล็กนะคะ แล้วก็การให้บริการอย่างเช่นทำสวน ตัดเย็บ ซ่อมแซมสินค้าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ซ่อมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยานก็ยังได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูที่การใช้แบบซ่อมสาธารณูปโภคนะคะ อย่างเช่น ซ่อมไฟฟ้าประปาแอร์อย่างนี้นะคะ รับเหมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อฉีดปลวกก็ยังได้เลยนะคะ สำหรับร้านค้านะคะที่ใครรับบริการพวกนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปสมัครนะคะ ร้านค้าก็อย่าลืมไปสมัครแล้วก็ลงทะเบียนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ใครได้เงินแล้วก็อย่าลืมไปใช้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ เจ็ดพัน นะคะ ซึ่งเขาจะให้ใช้ไม่เกิน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ใครได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแจ้งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ